ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับ นายเท่ขุดดันทุ่งไถ Channel ครับช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่อง พวงมาลัยครับผม มี FC หลายท่านนะครับ ถามกันเข้ามาครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น วิธีตั้งระยะฟรีครับของพวงมาลัยเนาะ จะเป็นตัว L เล็กครับผม รุ่นกระปุกก็จะมี1ก็จะเป็น34ครับเริ่มแรก34 34 36เดี๋ยวตัว45นี่ก็ไม่แน่ใจครับผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวต้องตัดออกก่อน น่าจะเป็นกระบอกครับตัวนั้นน่าจะเป็นโรเตอร์ หรือเปล่า มี34 36 36 SP ก็ใช่ครับ อันเดียวกัน แล้วก็40ครับผม40 4ตัวนี่ครับ32ครับ32ตัวเล็ก ก็เริ่มประมาณรุ่นนี้เนาะขึ้นมา มันจะเป็นตัว กระปุก power ครับผมกระปุกพวงมาลัย power อันนี้จะตั้งคนละแบบนะครับนะครับถามว่าเราต้องตั้งทำไมเนาะ ระยะฟรีมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เริ่มแรกก็จะมาจากพวกตัวกากบาทครับตัวกากบาท นี่ ตัวลูกปืนนี่ครับ สำหรับรุ่นนี้มันก็จะมีอยู่1 2แล้วก็จะมีเฟืองต่อจาก ตัวกระปุกนะครับ เป็นจุดที่3ตอนนี้ถ้ามันเริ่มฟรีมันก็จะห่างหน่อย แต่ว่าตอนนี้เราจะมาตั้งที่ตัวกระปุกโดยเฉพาะนะครับ ตัวกระปุกปุกพวงมาลัยนะ ถ้ามันว่างมันก็จะเป็นห่างๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆเนาะมันก็จะห่างประมาณ2เซน3เซนก็ว่าไปครับ รถมันใช้งานมาหนักครับ เราก็จะมาตั้งตัวนี้ก่อนอื่นก็จะมาถอดแบตเตอรี่ออกครับ ถอดแบตออก โอเคเดี๋ยวผมถอดแบตนี่นะครับเราถอดออกมาแล้ว ก็จะสังเกตนะครับสังเกตมันจะ มาเจอน็อตตัวนี้นะครับนี่ อยู่ใต้แบตครับ แบตเตอรี่จะวางทับอยู่หรือว่าบังนิดหน่อยเนาะ เรายกแบตออกมาก็จะเห็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์19หรือว่า21ประมาณเบอร์19นะครับผมก็จำไม่ได้นะ ก็ให้ FC นะครับท่านผู้ชมคลายน็อตตัวใหญ่นะครับ คลายตัวใหญ่ออกให้มันหลวม ด้านบนก็จะเป็น ไขควงแบนนะครับ เป็นไขควงแบน เหล็กแบนนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กแบนแบบนี้ เราคลายน็อตตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ ให้หลวมแล้วก็วิธีตั้ง ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ มาจิ้มลง แล้วก็หมุนหมุนเข้านะครับ วิธีสังเกตเนาะหมุนเข้า ให้พอตึงหรือว่าพอตึงมือนะครับ ให้พอตึงมือ หรือว่าเราจะมายกดูพวงมาลัยก็ได้ครับ ยกดูพวงมาลัยนะครับ ว่ามัน ชิดเข้าขนาดไหนเนาะให้มันพอดีนะครับ อย่าให้มันเข้ามาก ถ้าเราได้ระยะฟรีที่เหมาะสมแล้วเราก็ล็อก น็อตตัวใหญ่ไว้เหมือนเดิมครับผม มันจะอยู่จุดนี้นะครับ ถอดแบตเตอรี่ก็จะเห็น แต่ว่าอย่า ตั้งให้มันเกินนะครับผม อย่าให้มันฟิตเกินไปเนาะ ก็ให้มันมีระยะห่างสัก เกือบครึ่งเซนนะครับพอดีผมว่า เพราะว่าเวลาเราตั้งเกินมันจะอาร์คนะครับ ปั๊มมันจะอาร์คเวลาเราหักสุด มันจะมีเสียง ปั๊มร้องเนาะพูดง่ายๆ เสียงแป๊บร้อง นั่นก็คือมันเกินนะครับ ถ้ามันยังว่างแสดงว่ามันไปรวมที่อื่นนะครับ มันก็ไม่มีจุดเดียวเนาะ มันก็จะมีกากบาท เป็นยอยนี่ครับ ยอยต่อมาหาปั๊ม กระปุกพวงมาลัยนะครับ ส่วนระบบนี้มันจะเป็น ระบบตัวหนอนนะครับ ข้างในจะเป็นตัวหนอน ตัวหนอนดัน ตัวแกนเขียกขาไก่นะครับ ปั๊มจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวหนอนไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่ครับประมาณนี้เนาะ มันก็จะแตกต่างกับ จากตัว พวกโรเตอร์นะครับพวกตัวกระบอกดันเลี้ยวเนาะ ของพวก L47 แต่ว่า C5 นี่ก็น่าจะใช่กระบอกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ ไม่เคยดูเนาะตัว C5 นี่ผมไม่ค่อยผ่านตานะ แต่ว่าตัว 47 4750 นี่ จะเป็น กระบอกครับเป็นตัวโรเตอร์ ไม่ใช่กระปุกนะครับ อ่ะอย่างที่ว่าแล้วครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับวิธี ตั้งระยะฟรีนะครับพวงมาลัย มันก็ไม่ใช่แต่รถไถนะครับ พวกกระบะที่เป็นกระปุกนะครับ เช่น รุ่นเก่าๆนะครับที่ เป็นกระปุก power เลี้ยวเนี่ยครับ สังเกตมันจะอยู่ตรงข้ามนะครับ ตัวแกนขาไก่นะครับ ขาไก่อยู่ด้านล่าง ตัวนี้ก็ตัวตั้งจะอยู่ด้านบน ประมาณนี้ครับ วิธีสังเกต มันจะอยู่ตรงข้ามกัน กับขาไก่เนาะ วิธีเช็คนะครับที่มีพี่ๆถามเข้ามาอีกนะครับ ที่แชทเข้ามาถามในเพจเนาะ พวงมาลัยหนักครับ เรื่องพวงมาลัยหนัก เช็คเริ่มแรกมันก็จะมีที่ผมว่านะครับ เช็คตัวกากบาทครับ ตัวลูกปืนเนี่ย มันจะมีอยู่ ตัวนี้เป็นตัวแรก ก็จะมีอีกหนึ่งจุดครับตัวนี้ เช็ค2จุดก่อนครับผม สำหรับ รุ่นนี้เนาะรุ่นที่เป็นตัวกากบาท วิธีเช็คเราก็คือหยอดล้างหยอดน้ำมันนะครับให้มันลื่น หรือว่าเขย่าดูก็ได้ครับ ว่าลูกปืนมันไปหรือยังมันแตกหรือยังเนาะ ถ้าลูกปืนมันเสียเนี่ย มันก็จะทำให้เรา หมุนพวงมาลัยได้ยากนะครับมันจะฝืดนะครับผม อันนี้ก็จะเกี่ยวกันนะครับ อันนี้คือตัวเริ่มแรก ตัวที่2ก็คือน้ำมันไฮดรอลิก จะเป็นกองตันหรือว่าน้ำมันขาดครับ อันนี้ก็ต้องเช็คเหมือนกันครับผม ระบบใบมีดระบบหาง ถ้าปกติก็ ไม่น่าจะใช่ครับ ต่อไปก็เป็น <coughs> ตัวนี้ครับถ้ารถเคยน้ำมันขาดเนาะไฮดรอลิกขาดเนี่ย เราจะมา คลายสายปั๊บแป๊บตัวนี้ครับมันจะมีแป๊บ มันอยู่ข้างบนครับนี่ จะเป็นแป๊บน้ำมันที่ออกจากปั๊มนะครับ แป๊บน้ำมันที่ออกจากกระปุกพวงมาลัยนะครับ เราสตาร์ทเครื่องปุ๊บแล้วก็มาคลายให้น้ำมันมันไหลออก อันนี้คือวิธีไล่ลมนะครับ สูตรผมเองนะ อันนี้คือรถเคยน้ำมันขาดเนาะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็มาคลาย น็อตตัวขันกับ สายน้ำมันนะครับเนี่ยที่เขามาปั๊ม ออกปั๊มนะครับคลายให้มันเยิ้มออก แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ถ้าไม่หายก็ ตัวหนอนครับ เปลี่ยนตัวหนอน มันก็มีหลายปัจจัยเนาะ ประมาณนี้ครับวิธีเช็คเริ่มต้นนะครับ ยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม